กินยำขนมจีนอีกแล้วเมื่อวานก็กินแต่วันนี้ลดลงบอกพี่น้ำมาลดลงหน่อยเพราะว่าทุกคนบอกว่าฉันกินเยอะเกินไปคือใส่จานไม่ได้เหมือนเดิมคือลดลงไปนิดหนึ่งใส่จานธรรมดาไม่ได้ล้นยำขนมจีนปลาทูพี่น้ำคือนางไม่ได้ขายแต่ว่า request นางเมื่อวานแล้วพอเมื่อวานกินแล้วก็คืออร่อยมากต้องบอกว่าขออีกวัน อืม อร่อยมากฟินมาก ยำขนมจีนพี่น้ำยืนหนึ่ง แซ่บมาก เห็นอย่างนี้คือแบบ พริกแบบ ยวงมากอร่อยมากอยากกินทุกวันอ่ะ อืม เยอะมากนะ เราพริกก็เยอะ อืม อร่อยมาก แหลมมาก เอามายั่วเพราะว่าเมื่อวานไลฟ์แล้วแบบทุกคนอยากกิน อยากให้เราเห็น แบบอ่ะมันแค่หน่อย กระปุกเบลเลอร์เบล่า อืม อร่อย อืม แซ่บ อยากกินทุกวัน แหลมมาก อร่อยมากไปแล้วมาอัดยั่วให้ดูยำขนมจีนพี่น้ำใบปุ๋ยจุ๊บจุ๊บ